ไหวไหม ใจสู้หรือเปล่า โอ้ โอ้ เออไม่ใช่หรอก โอ้ โอ้ อยู่ อยู่อ๋อโอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวคุย โอ้ย CPU แรมจะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยคอม อู้หูยแรม79% หลายโปรแกรมจัด หลายโปรแกรมจัด สวัสดีครับคุณไร เหลือ80%อีกเพียงนิดเดียวแรมก็จะระเบิดแล้ว ปิดอะไรไปดีอันนี้ดีกว่าแดกเกมเยอะนี่นี่